สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน กลับมาพบกับผมอีกครั้งโชลิน คลิปนี้ก็อยู่ในเกม Blue Archive นะครับ กับโหมด Raid Boss เหมือนเดิม เพิ่มเติมคือระดับ TORMENT นั่นเองนะครับ ในคลิปนี้ Raid Boss รอบนี้เนี่ยระดับ Insane กับ TORMENT skill ไม่แตกต่างกันนะครับ ต่างกันแค่ status พื้นฐานก็คือพวกเลือด ค่าโจมตี ค่าป้องกันอะไรประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นไปดูทีมกัน สำหรับทีมที่ใช้ในรอบนี้นะครับ ก็แบ่งเป็น สาม ทีมหลักๆเลยนะครับ โดยที่ทีมแรกก็เป็นของเฟสที่หนึ่ง หรือก็คือสู้กับบอสวากาโมะชุดว่ายน้ำนั่นเอง ก็ใช้เป็นในส่วนของ Mika คู่กับฟูกะปีใหม่และก็ฮิมารินะครับ ส่วนทีมที่สอง ทีมที่สาม ก็จะเป็นตัวของเฟสที่สองนะครับ สู้กับเรือโฮเวอร์คราฟต์โดยที่ทีมที่สองก็จะยืมในส่วนของ Mika มา แล้วก็เล่นคู่อุยอาโกะนะครับ ส่วนทีมที่สามก็รวมมิตรสีเหลืองเกราะแดง ก็หามาได้ทั้งหมดเท่าที่มีนะครับ แล้วก็เน้นไปที่จำนวนฮิตเยอะๆด้วยนะ อ่า แล้วก็มีโนโรกะออนเซนในการฮิวป้อมปืนให้นะครับ ส่วนกรณีฉุกเฉินก็จะใช้ทีมที่สี่นะครับ ซึ่งทีมที่สี่เนี่ยก็เน้นไปที่จุนโกะเป็นหลักนะ เพราะว่าจุนโกะก็เป็นตัวละครสีเหลืองเกราะแดงตัวสุดท้ายใน ไอ ดี ของผมนั่นเองนะครับ ส่วนช่องว่างที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับเลือดของบอสนะครับ ว่าจะใช้ในส่วนของฮิลหรือว่าเร่งคอสเพื่อปิดบอสให้ไวที่สุดก็ตามสถานการณ์นะครับผม ทีมที่หนึ่งนะครับก็อย่างที่บอกไปว่าเล่น Mika คู่ฟูกะปีใหม่แล้วก็ฮิมารินะครับ ส่วน mechanic ของรอบนี้เนี่ยก็ต้องพึ่งในส่วนของฮิฟูมิแล้วก็ฟูบุกิช่วยนั่นเองนะ แท้งก็เป็นเอมินะครับ เริ่มมานะครับทีมนี้เนี่ยก็ให้ใช้ฮิฟูมิก่อนเลยเอาไว้ใกล้ๆกับเอมินะครับ เพราะว่าเราจะได้ป้องกัน Mika จากกระสุนชิ่งนั่นเองนะ หลังจากวางเป็ดเรียบร้อยก็สะสมคอร์สให้เยอะที่สุดนะครับ มันจะเป็นจังหวะที่ตัววากาโมะเนี่ย คลั่งหนึ่ง stack ทันทีนะ Mika ก็ทำการยิงแล้วก็ buff ฮิมาริไป แล้วก็โยนเป็ดไปใหม่วนฟูกะปีใหม่แล้วก็ยิงใหม่อีกรอบหนึ่ง มันจะได้สอง skill ในหนึ่ง buff พอดี จากนั้นก็ heal เอมิไปนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมเป็ดหายก็โยนฮิฟูมิไปใหม่ จากนั้นก็เซต Mika เหมือนเดิม ทีนี้ก็รอคอร์สสิบเหมือนเดิมนะครับ พอคอร์สสิบก็วน loop skill เหมือนเดิมนะ ยิงเสร็จ buff ฮิมาริโยนฮิฟูมิไปแล้วก็ buff ฟูกะใหม่ ยิง Mika อีกรอบหนึ่ง จากนั้นก็ heal เอมิเหมือนเดิมนะครับ ช่วงนี้จะปกติเล่นง่ายๆแบบนี้เลย ฮิฟูมิมาก็โยนไปเลยนะ ทีนี้แหละ ให้กดคูณหนึ่งเตรียมเอาไว้นะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะยิงก่อนที่วากาโมะมันจะวิ่งหนีไปนะครับ ก็ให้เล็ง Mika ดีๆ แล้วก็ buff นะครับ และช่วงนี้เนี่ยคือต้องใช้จังหวะนิดนึง พร้อมทั้งความแม่นของฮิฟูมิเนี่ยต้องเป๊ะๆนะครับ เพราะว่าเราต้องการให้เป็ดเนี่ยยืนอยู่ใกล้ๆกับตัวของเอมิให้เยอะที่สุดนะ ถ้าเป็นไปได้ก็แบ่งฟากระหว่างเอมิกับ Mika ไปเลยนะครับ พยายามอย่าให้ Mika กับเอมิยืนใกล้กันในรอบนี้นะ หลังจากนั้น พอคอร์สสิบก็เหมือนเดิม แล้วก็รีบวางเป็ดให้ใกล้ตัวเอมิมากที่สุดนะครับ Mika จะโดนนิดนึงไม่เป็นไร แต่เป็ดเราต้องรอดนะ อ่า พอเป็ดรอดปุ๊บ บอส skill ต่อไปก็จะเป็นตัวบาเรลคู่ เพราะฉะนั้นมันก็จะรอดทั้งเอมิทั้ง Mika นั่นเองนะครับ จากนั้นวน skill มาฮิฟูมิใหม่อีกรอบรีบใช้เลยนะครับ เพราะว่าเราต้องให้ เป็ดเนี่ยล่อเป้าตัวของ skill วากาโมะ ไม่งั้นเดี๋ยวเอมิแตกนะครับ ทีนี้ก็ปั๊บยิงไปเลยนะครับ เลือดก็จะหมดพอดี ก็มีประมาณนี้สำหรับ phase แรก ส่วนที่เหลือ อยากจะเล่นต่อก็ได้นะครับ ถ้าเล่นต่อก็คือ buff ตัวของ Mika ไป แล้วก็ยิง full buff ไปปกติ มันจะได้แค่ครั้งเดียวนะ อ่า เพราะว่าครั้งที่สองเนี่ย Mika อาจจะตายหรือ Mika อาจจะยิงไม่ครบชุดหมดเวลาก่อนประมาณนั้นนะครับ ทีมที่สองนะครับก็อย่างที่บอกไปว่ายืม Mika มาใช้เล่นคู่กับอุยแล้วก็อาโกะนะครับ ส่วน mechanic ของ phase ที่สองหรือเรือโฮเวอร์คราฟต์เนี่ยก็ต้องพึ่งในส่วนของเนรุแล้วก็อุทหะเข้าช่วย เพราะว่ามีจำนวนฮิตที่เยอะนั่นเอง ส่วนมากิเอามาลดเกาะเฉยๆ ถ้ามีโอกาสยิงก็สามารถยิงได้เช่นกันนะอ่าเอาไว้จัดหน้า skill ใหม่นั่นเองนะครับ สำหรับทีมที่สองนะครับเราไม่ต้องเน้นฮิวป้อมเพราะว่าเราจะเน้นไปที่ Mika พังเสาสัญญาณให้ไวที่สุดนั่นเองนะครับ เริ่มมาเราเอาอุยเนี่ยลดค่า cost เตรียมเอาไว้ก่อนเลยนะ แล้วจากนั้นก็สะสมคอสเอาไว้ คอสล้นช่างมันเพราะว่าเราโฟกัสไปที่อุปกรณ์นำวิถีหรือไอเสาสัญญาณตรงกลางที่เรียกเข้ามานั่นเอง พอเสามาปุ๊บเอาเนรุยิงก่อนเลย จากนั้นก็เอา Mika อาโกะเนี่ยยิงไป ตามมาด้วยอุทหะวางทิ้งป้อมเอาไว้เพิ่ม stack ตัว debuff จากนั้นก็เอาเนรุยิงซ้ำอีกรอบ และ Mika จะได้ยิงอีกรอบหนึ่งนะครับ แต่ buff อาจจะหมดก่อนนะ ตรงนี้ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เท่านี้ก็คุ้มแล้ว จากนั้นอุย buff Mika ใหม่อีกรอบหนึ่ง แล้วก็ รอคอร์สสักนิดประมาณคอร์สห้าคอร์สหกนะครับ แล้วก็เอา อาโกะเนี่ย buff Mika เอาเนรุยิงใส่ป้อม แล้วก็ยิง Mika ปิดเสาไปนะครับ
あなたたちは通れない。
ถ้าดวงดีหน่อยคือมิซาจะไม่เข้าบ้านสักเม็ดเลยนะ อันนี้คือโดนไปเม็ดหนึ่งก็ไม่เป็นไรนะครับ พอเฟดเรือกลับมาอีกครั้งหนึ่งก็ เซตอุยอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนหน้า skill ยังไม่ดีพอก็เอามากิเนี่ยจัดหน้า skill ใหม่ ก็คือใช้ทิ้งนั่นเองนะ ทีนี้ก็มีเนรุแล้วมีอาโกะเรียบร้อย มีอุทหะเรียบร้อย เดี๋ยว skill ถัดไปก็จะเป็นตัวของ Mika ก็ จะใช้อุทหะก่อนก็ได้แล้วแต่นะครับ จากนั้น เอาเนรุยิงป้อมเหมือนเดิมนะ ยิงตัวเสาสัญญาณ จากนั้นก็เอา วนเหมือนเดิมนะครับ เอา Mika กับอาโกะเนี่ย แล้วก็ตามมาด้วยลดค่าคอร์ส ให้กับตัวอื่นทิ้งไปนะครับ เพราะว่าเรามีป้อมอยู่แล้วนะ อ่า แล้วก็ใช้ตัว Mika ยิงเสาอีกรอบหนึ่งนะครับ
ここから先は進ませないよ。
ทีนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ buff อาโกะ buff อุยอะไรให้ Mika ลดคอร์สให้เรียบร้อย จากนั้นเอาเนรุยิงสาดเข้าไป อันนี้คือดวงดีหน่อยนะ ก็คือเสาพังไปเลยนะครับ ทีนี้ในเมื่อเราเอาอุยลดคอร์สเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะรอใช้ตัวของ Mika นะครับ ตอนที่บอสติด stagger นั่นเองนะ พอบอสติดเรียบร้อยก็ ยิงไปเลยนะครับ Mika อาโกะ อุยเราไม่ใช้นะจริงๆแล้ว อ่าแต่นี่ผมเผลอใช้ไปนะครับ จริงๆต้องเรียกอุทาหะจะดีกว่า แล้วก็วนเนรุ แล้วก็วน Mika ติดอีกทีหนึ่งนะครับ ประมาณนั้น
ここは私が守るから。君たちに
พอมากิปาสเปรย์ไปก็ใช้มากิทิ้งไปก็ได้นะ จากนั้นก็เซตเหมือนเดิม เซตใหม่นะครับ เพราะว่ายังไงซะมันไม่ทันอยู่แล้ว ทีนี้เราก็โถม damage ที่มีวนไปให้ได้เยอะที่สุดนะครับสแปมเนรุ สแปมตัวของ Mika ไปให้เยอะที่สุด
ここから先は進ませないよ。
ก็เป็นอันจบสำหรับทีมนี้นะครับ ถ้าให้ดีก็คือต่ำกว่า สิบ ล้านนะสำหรับเลือดที่เหลืออยู่นั่นเองนะครับ สำหรับทีมที่สามนะครับ ก็ใช้เป็นในส่วนของปีน่าซึ่งเป็นตัว damage หลักของทีมนี้นะครับ ส่วนตัวอื่นๆก็เป็นโมโมอิ โนโนมิ แล้วก็มิโดรินะครับ สี่ตัวละครนี้ก็เป็น damage เหลืองเกราะแดง ก็สามารถรับ damage ของบอสได้อย่างดีเลยนะครับผม ส่วน special ก็เป็นอายาเนะชุดว่ายน้ำ แล้วก็โนโรกะออนเซ็น อายาเนะชุดว่ายน้ำก็เรียกฮอสนับสนุนมาช่วยยิงได้ แล้วก็ยิงเร็วด้วยเนาะสำหรับฮอทุกคนก็รู้กัน ส่วนโนโรกะออนเซ็นก็เอามาฮิวป้อมปืนให้ช่วยยิงจรวดได้นั่นเองนะครับ รวมไปถึง save โมโมอิได้ด้วยนะอ่า สำหรับทีมที่สามนะครับเริ่มมาแล้วก็เอาโนโรกะออนเซ็นเนี่ยฮิวป้อมล่างก่อนเลยนะครับเพราะว่าจรวดชุดแรกมันมาด้านล่างเนาะ ป้อมจะได้ยิงหัวแดงให้ระเบิดเคลียร์ชุดนั้นไป มันจะได้ไม่เสียเลือดเยอะเกินนั่นเองนะครับจากนั้นก็ buff พีน่าไป แล้วก็เรียกอายานิชุดว่ายน้ำออกมานะครับเรียกฮอออกมา เสาสัญญาณลงมาพอดีก็เอามิโดริยิงใส่ป้อมไปเลยยิงใส่เสาไปเลยนะครับ จากนั้นวนโนโรกะออนเซ็นไปที่ป้อมบน แล้วก็วน skill แบบนี้สี่ skill เท่านั้นนะครับสำหรับทีมนี้วนไปเรื่อยๆนะฮอหมดก็เรียกฮอมาใหม่ buff พีน่าหมดก็ buff ใหม่ มิโดริที่ต้องระวังอย่างเดียวก็คืออย่ายิงให้ โดนจรวดก็พอแล้วนะครับเพราะว่า damage จะหาย ส่วนโนโรกะออนเซ็นก็สามารถเรียกให้มันอยู่ระหว่างโมโมอิกับป้อมปืนได้นะ มันจะได้ช่วย save ตัวของโมโมอิด้วยนั่นเองนะครับถ้าเกิดใครไม่หนาพอ ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับทีมที่สามที่เหลือก็อยู่ที่ดวงแล้วว่าทำ damage ได้เยอะเท่าไหร่ มันก็อยู่ที่ค่าคีของแต่ละคนนั่นเองนะ
遅くなりました。料理はたっぷりありますので。到着しました。ありがとうございます。人を撃つように緻密に。
ทีมฉุกเฉินนะครับรอบนี้ก็ต้องใช้นะเพราะว่าตัวบอสเนี่ยเหลือเลือดต่ำกว่าแสนนะครับในรอบนี้เนี่ยผมก็เอาชุนกับนานิสะมาใช้ในช่องว่างที่เหลือนั่นเองนะโดยที่ชุนก็เอามาเล่นค่าคอสตอนต้นนางิสะถ้าจำเป็นก็เอามาใช้ยิงสนับสนุนตอนต้นนะครับเพื่อเพิ่มจำนวน debuff ของศัตรูนั่นเอง โฮชิโนะชุดว่ายน้ำเนี่ยก็เอาไว้ buff ตอนต้นอยู่แล้วนะครับอิซุมิตัวปั่น debuff ของบอสอยู่แล้วอันนี้ปล่อย auto ไป จุนโกะตัว damage หลักก็เอามา spam skill นะครับ สุดท้ายชิโรโกะชุดว่ายน้ำก็เอามาแค่ลดค่า cost ตอนต้น แล้วก็เร่งค่า cost ในส่วนของ skill รองประมาณนี้
これいらない。トリニティの攻撃術は優秀ですから。みんなのおかげだよ。
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ raid boss เรือ Hovercraft ระดับ TORMENT ในรอบนี้ ก็ถือว่า success ตามเป้าที่ผมวางเอาไว้ก็คือปิดได้ใน สาม ทีมกับอีก หนึ่ง ทีมฉุกเฉินนะครับ แล้วก็รวมไปถึงการที่เล่นแบบไม่ใช้ Meru แล้วก็โคโคนะด้วยนั่นเองนะ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างมากเลยนะครับสำหรับรอบนี้ ส่วนทีมที่เห็นใน scoreboard ก็เป็นรอบที่เล่นในไลฟ์นะครับ สามารถไปดูย้อนหลังได้นะ รอบในไลฟ์เนี่ยค่อนข้างจะ perfect กว่ารอบที่เล่นในคลิปนี้นะครับ ส่วนตัวมองว่ารอบนี้เนี่ยบอส phase แรกยากที่สุดนะ เพราะว่าต้องใช้ทั้ง ซี ซี ต้องใช้ทั้งจังหวะการทำ damage ที่ถูกต้องนะครับ เพื่อที่จะได้ทำ damage ได้สูงที่สุดนะครับ แล้วก็แท้งอีกเราต้องเลี้ยงแท้งให้ดี อย่าให้ตายลมง่ายเกินไป ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับ phase แรก ส่วน phase ที่สองนะครับ ขอแค่มีตัวละคร heal หนึ่งตัวเพื่อเอามา heal ป้อม แล้วก็ที่เหลือเป็นนักเรียนที่เป็นเกราะแดงนะครับ แล้วก็ damage แดงกับเหลือง เอามายิงบอสเรื่อยๆ แค่นั้นก็จบได้นะครับ ก็มีประมาณนี้สำหรับ raid boss รอบนี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ หรือถ้าใครอยากสนับสนุนช่องก็สามารถกดลิงก์สนับสนุนด้านล่างคลิปได้เลย ก็ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย